สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ลูกค้าเบิดแล้ว ลูกค้าบ่ทันมา เบิดไปแล้วช่วงหนึ่ง มาทำงานต่อค่ะ คั่วข้าวคั่วเฮ็ดลาบเด้อจ้า
ไอ้มือไหน
<laughs> ไม่ถ่ายก็ได้ ไม่ถ่ายก็ได้ อืม ฝนตกบักหนักหนึ่งพี่น้องเอ้ย บักหนึ่ง ฝนตกแบบว่า คือฟ้ารั่วนี่แหละ อากาศก็เย็นลงมาแหน่จักหน่อย กินของคาแข้ว ข้าวคั่ว ทำดาบ มันสิได้หอมเด้พี่น้อง เพราะว่าคันเราไปซื้อเขาน่ะ ข้าวคั่วมันบ่หอม
แล้วว่าต่างใช่ไหมเนี่ย
อืม ไม่ตำพี่จะปั่น ปั่นเอาสบายกว่า เป็นครัวเปิดมันก็จะเห็นแบบนี้แหละ ที่ทำกับข้าวกับถนนอยู่ใกล้ๆกัน ฉันดีใจที่มีเธอ ข้าวคั่วบ้านเขาก็บ่คือบ้านเราดอกพี่น้อง มันสิแบบว่า คั่วส่ำข้าวเบื่อนะ ปวดขาปวดเข่า ปวดขาปวดเข่าพี่น้องเอ้ย อ่า ย่างหลายเบิดมื้อ ไฟรอบนี้นะมันพุบๆพับๆอยู่มันจั่งใดก็บ่อันอยู่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ปวดขา ข้อยย่างหมดมื้อหมดวันพี่น้องเอ้ย เสียงเบาบ่ อุ้ยอุ้ย เสียงเบาก็ขอโทษเด้อพี่น้อง กว่าสิทำกับข้าวได้แต่ละอย่างเนาะ ใช้เวลาเฮ็ด จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ดูสิ หน้าลำหน้ากำหมดเลยแหละ อยู่ครัวมันร้อน ไปเข้าครัวข้อยสิไหม้แล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ